เราเราที่เราเดินดอกซอยที่เราเดินดอกซอยเดี๋ยวเดี๋ยวพัด ไม่ลำเกี่ยวที่แต่ว่าสองแฟน ต่อกันลำเกี่ยว คนเดียวไม่พอเอี้ยวเป็นต่อ คนคนเดียวพี่ขอเดินเป็นก่อนพี่ขอกอดมันลำ เกี่ยวพัน แบบเลยลำเกี่ยว โตจังหวัดไทย เกี่ยวฉันนอนเกี่ยวผู้ฉันผู้เปี่ยวกายาฉัน เกี่ยวผู้ฉันผู้เปี่ยวกายามาพบนกโซฟาจะเอาไปแม่คุณมุน ไม่ยอมแม่โซฟา ไม่เหลือยอมให้เขามา สอบก็ เพียง ยังมันใสสองเวทีน้อย นาทีผู้หนุ่มแน่นเต็มพันที่จำเขาให้เขามานี่ แข่งไปเขา สอบเพราะผู้คนเพื่อนฉัน เพื่อนน้องโมจันโมจันกายาฉันเพื่อนน้องโมจันโมกายาเท่าไรราคาจะให้แม่ห้าพันทองมัน นี่นั่งตกเดิน เธอเธอเธอมึงเดินโตก็มาหมด ทำผ่อนกันกัน ประกอบ เวลากับข้าจากไปไกลตาไม่อุราและต้องมาตรมให้ เก่าทำเหมือนพี่มองเจ้ามองพี่เหมือนเหมือนกำเหมือนเพื่อนนานก่อนเลือนล้างไกล ใจมันตัดไม่ดีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบด นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามที่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเรา ถามข่าว สาวไม่มี ที่แทบขาดอ่อน พระบง พระบง ใจ อารมณ์ก็ เค็มไหลขึ้นมาจืดมาจางใจน้องนาง นางลงจาก สวยสด ของคนต่างลำน้ำพี่คืนพายำของฟองช้ำแน่นอนต้องบอกเพื่อขอลาแม่ นางงามอ่อนวอนหลวงพ่อโสธรจงสนใจยอดชู เจ้าอยู่ แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกล สุดดูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่ที่จะคอยพระดูอยู่ที่บางประกง บางประกง ปากน้ำเต็มและดินมาจีมาจางใจน้องนางช่างนางลงจากจากใจนารีสวยสดของพ่อตังลำน้ำที่คืนภายจำของฟองช้ำแน่นอนต้องวัดตัวขอลา
เอาไม้ใกล้ๆปาก
ครั้งแรกนะคะนี่ บ่เคยลองเด้เด้
พื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ไม่ไว้เอง และยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจผสานดังทรายอยู่คู่ทะเล นาน มีรักในใจผสาน
แห่งใจลาย ยืนยันเจ้า อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ลายสูแสดงเสียงแคนเล่นจากแม่นชัน หล่อเลี้ยงคนเหงาแก่บ้านสู่งานเพื่อฝันหนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เบาอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนบอกใจใจมา
ที่เป็นเมืองเก่า ก้าวใจแสนเศร้า ถูกกระศึกลุกลาม ชาวไทยทุกคนหัวใจเล้าลาน ข้าศึกสาวพานและการบอดวาย เราชน
ฉันหลังฟังแล้วเศร้าใจ
อธิษฐานเพียงให้ เราได้ลงมัน สมัครสมานไว้ใจสามัคคี เรามาลามีไทยกาลาวิชาติไทย ใจมีใครกล้าลาวีชาติไทยไทยจงเป็นไทยไทยจงเป็นไทย ไทยจงเป็นไทยชัยโย เจอเข้าไป เตมาอุกใหญ่ โดย ไม่สงเอ่ยมาอุกใจเดแต่น้องมาโจนเจอเข้าไป ตั้งใจดีมาอุกใจดี แต่น้องมาโจน มันสุดลำนี้ ถึงวาสนา ไรคู่สานีหาว่านิจจาจะจากคนจนโอ้อานิจจาจะจากคนจน จนรักจนรักจนรักจนใจเป็นคน ใครเราจะเกิดมาจน เลือกได้จะเกิดอีกคนจะหนีความจนเป็นลูกเศรษฐีจะหนีความจนเป็นลูกเศรษฐี จากเด็กดาวเรือนบนฟ้า เอามาร้อยพวงมาลี น้องให้เอามาบางที น้อง จะจนบางทีขอให้ใจดีมาเป็นแฟนขอให้ใจดีมาเป็นแฟนนาง มาเจอกลางดวงใจ มาอยู่ใกล้แนบข้าง หากบ่จืดบ่จาง บ่มีวันเมื่อมาอังคณะน้องเพลงก่อนนอนโอ้อังคณะน้องเพลงก่อนนอนนอนเด้อพี่รับตาเด้อพี่น้องมักมีสีลุงพาไหม ไปทางไหนได้น้องสาวอื่นให้ส้มซื่นตั้งแต่น้องกูเดียวสาวไหลไหลตายเด้อพี่ไหลตายก็ไหลตายเด้อพี่ ยาที่ดังแว่วมา จากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังฝั่งน้ำมูล หากบ่จริง จริงสาวไม่ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนไปลืมสัญญาเที่ยวตาวก่อนนั้น สัญญาฝั่งมูลและลืมดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานไม่มูลไหลหลังทางสวรรค์ ลอยล่องเรือสุขเหลือสัญญามัน บ่นึกว่าจะเป็นฝันที่แล้วสวรรค์และนำน้ำมูล หากบ่จริงก็จริงลืมง่ายน้ำมูลใส น้ำใจหักอุ่น นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหมุน ลวงดอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแวดังสะกิดเตือนใจ น้ำใด คงจำได้ในอยู่หน้าหนาว สาวสู้ทน รอฝนรอคอยข่าววันรอเริ่มแล้วลมหนาวเริ่มสาวอุบลแล้วนอน
ว่าแม่นอย่างได้จ้าที่บอดกันนี่คันล่มลงนี่เนี่ยบังฉันไปกินได้ไข่นี่
ที่ตะลีที่ที่
ไข่แข็งนึงอยู่ข้างใน
เอาเพลงสาว เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวไออ่อนได้แต่นอนแต่แค่ตามเมื่อแรงฝันหวานยังมีใจใดใครเดต้องการมีใจใดใครเดต้องการนักของน้องนั้นเจ้าการจะคอยแต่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 ไทยสานมองปากดาวก็ไปตามหน้าทำเล็กมาเงางอย น้องใจหนาวเป็นสาวแบบปีศาจใจเรานั้นเลื่อนลอยคงมาได้อยู่ได้เด้ออายเด้อ จงเอ็นมีน้องเน่จักหน่อยรับรองบ่อยๆน้องจะคอยดีใจแต่แล้วแต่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 เดี๋ยวที่น้องมีอยู่ ได้ไม่ดีแล้วลงใจ ได้อยู่แล้วลงใจ อยากจะดำก็ดำแต่กาย
หากจะดำก็ดำแต่หมอย หาวงพาวา หากจะดำก็ดำแต่หมอย
สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอใจลอยใจเลื่อนลอยคอยหา ใจลอยน้องคอยเจ้านายคอยคอยคอยน้องคอยพี่ชายรักแล้วแรงนายน้องไอมาเลย
แองเนี่ยนายมืออายบ่อยากมาแล้ว
แต่แล้วแต่พี่
เอาอยู่เอาเอาจะทำงาน
ทางงัดทางงัดทางงัด ทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัด
โอ้ยกังอะไรเนี่ยกัง
งัดในแง่งในแม่ งัดในแง่งแม่นะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดเข้าไปทางงัดทางงัด
ชุดว่างัดเป็น งัดเจ้านี่ งัดไป
ลมลมไปไป
ชุดว่างัดเป็นงัดงัด
งัดบ่ได้เมื่อต้องอยู่
แรงไปงัดทัน เอาลองเอา
งัดทางงัด
ทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดเข้าไปเราจะเหยียบไข่แตก ทางงัดทางงัดทางงัดไข่อยู่ใสจะไปเหยียบไข่แตก
มันสิกินเบิดว่าสามสิบหน่วยนี่เขา
เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร
พูดมา
คนตาใครจะบ้าหรือไร
คนผีทะเล
สมัยนิยมแล้วย่า
ฉันหุ่นเก๋ อันต้องคันโอเค
คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนา อย่ามองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ลูกทุ่งคอยทุ่งติดตามแล้วจึงว่าระวังให้ดี หนุ่มๆฝากมากันนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสักจะมีสั้นกว่านี้ฉันมีของดีฉันได้กล้าโชว์ฉันมีของดีฉันได้กล้าโชว์ รีบรีบรีบ ไม่อยู่แห่งใด มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาขวัญตาทำไมไม่มอง มองหาเธอโอ้รักเธอนั้นคือใครกันมองมองไปจิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันผู้รักฉันหันแห่งบอกเธอผู้รักฉันหันแห่งมาบอกเธอ พายงัดฉันกลัวเรือลมพายเรือทวนลมฉันกลัวเรือลมพายงัดพายงัด พายงัดพายงัดพายงัด
ปันใจนะกลัวรักจะระเบิด
เทวดาดลใจให้มาเจอฉันรักเธอฉันยังไม่บอกใครเรื่องอะไรฉันที่จะบอกเธอ
กระจายกระชัด พาย
งัดฉันกลัวเรือลม
พายเรือทวนลมกลัวเรือลมพายงัดพายงัด
เกิดมาฉันยังไม่เคยรักหวั่นใจนักกลัวรักฉัน
เทวดาดลใจมาเจอ
ตรงต่อเวลา
พวกเรา ตรง
ต่อเวลาพวกเราต้องมาให้
ตรงเวลา ตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคน
ต้องการฝึกฝนให้ตรงเวลา วัน
ตรงตรงเวลา
เราต้องมาให้
วันคืน วันเที่ยง
วันคืนไม่คอยท่า
วันคืนไม่ท่าวันเวลา
ไม่เคยคอยใคร
อ้าววันเวลา
ไม่เคยคอยใคร
ไอ้บอลหอดใจเราลูก วันจ้าละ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  ตึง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 
มันเบิ่งบ่ออก
มันเบิ่งบ่อแม่ไอ้บอลมันตัวน้อย เออมันเบิ่งบ่ได้
บ่ได้ดอกกระสีด้วย
ตาสื่อตาสื่อ
นี่ตานี่ที่
ที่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 ตา